ดำเนินการด้านความปลอดภัยมามากกว่า สามสิบ ปี จริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานที่เราดำเนินการอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างดีกับการที่
นี่คณะอะไรนะฮะ
คณะสาธารณสุขศาสตร์ให้กับผู้ประกอบอาชีพอะค่ะ
คุณอาจารย์รวมนานไหมฮะ
ประมาณ สองร้อย ชั่วโมงสองร้อย
สองร้อยชั่วโมง
กว่า
สี่ร้อยกว่าชั่วโมงไปแล้วอย่างเงี้ยครับแต่มันมันมันเทียบเท่ากันไหม
ใช่แค่ฝึกงานแล้วก็ สี่ร้อยกว่าชั่วโมง
แต่จริงๆประเด็นในเรื่องของการขาดแคลนเนี่ยก็เรายังคิดว่ายังไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะเพราะว่าในเรื่องของกระบวนการผลิตมหาวิทยาลัย
ชั้นปีที่สี่ครับ
ค่ะชื่ออนิกาการ
นี่ผู้ช่วยนพรัตน์นะเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยการสุทัศน์ส่วนน้องนี้เป็นพนักงานราชการนะฮะจปวิชาชีพด้วยจบจากไหนนะ
จบจากมหา
ส่วนนี่นี่เป็นอะไรนิติศาสตร์นะจบ
เรา คุยกันด้วยในประเด็นนี้แล้วก็ท่านก็รับรับปากไปนะคะว่าเดี๋ยวจะไปช่วยดูให้
พนักงานก็ค่อนข้างที่จะเยอะท่านก็เลยได้มอบหมายให้กับบุคคลอื่นเป็นผู้ที่จะมาดูแลเรื่องนี้
กระทรวงมหาดไทยสองห้าสองแปด
ครับ
นะฮะสองร้อยคนขึ้นไปมีจปหนึ่งคนไม่ ผมถูก สอดมาจากนครสวรรค์ให้มารับงานที่กองสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนเป็นจปวิชาชีพที่ทำอยู่ในจปในในใน
แต่
เสีย
อาจารย์เปรี้ยวอาจารย์เปรี้ยว
พักแล้วเหรอ
ค่ะ ก็ยังมีอาจารย์เฉลิมชัยที่ยังเป็นที่ปรึกษา
ท่านเจอ อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรับรองข้อที่สองจปเทคนิคขั้นสูงที่มีประสบการณ์การเป็นจปที่เคยอบรมก่อนปีสี่เก้าตามของเก่าก็ยังดำเนิน งานในฐานะจปวิชาชีพได้
ก็คือสมัครสาขาเนี้ยอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะทั้งหมดสามอันดับกับสี่
ถึงหกโมง อ๋อเจียวไข่กันสนุกสนาน
ค่ะก็คืออย่างตัวหนูใช่ไหมคะเรียนสุขศาสตร์อุตสาหกรรมและความปลอดภัยนะคะชั้นปีที่สี่ค่ะหนูมองว่ากฎเอ่อข้อบังคับเนี้ยค่ะมันเหมือนกับว่า ให้คนอื่นมาอบรมได้ใช่ไหมคะก็คือจบปริญญาตรีในสาขาอื่นแล้วก็ทำงานในสาในเอ่อสถานประกอบการห้าปีนะคะแล้วก็สามารถอบรมเป็นจปวิชาชีพได้ส่วนตัวหนูหนูรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคนที่เรียนมาสายตรงอะค่ะก็คืออาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะทั่วประเทศเพราะว่าเรามองว่าหนึ่งอะค่ะก็คือ ด้วยความที่พวกเราอะค่ะเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ตั้งแต่แรก มันก็ สื่อให้เห็นนะคะว่า พวกเราค่ะตั้งใจที่จะทำงานนี้มาตั้งแต่แรกค่ะแล้วถ้าการที่ให้คนอื่นมาอบรมเพื่อที่จะเป็นได้มันเหมือนกับการที่คนอื่นมาทางลัดแล้วก็มาตัดหน้าเราแล้วก็เขาก็เข้าเส้นชัยไปอะค่ะเหมือนมีการมาแย่งตำแหน่งของเราด้วยแต่ว่าเราก็ไม่สามารถไปทำงานของเขาได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเขามาทำงานของเราได้มันก็ไม่แฟร์สำหรับตัวเราค่ะก็คือขอให้ยกเลิกกฎข้อนี้ไปอะค่ะเพราะว่า มันก็เหมือนกับว่าหนึ่งเลยเรา อาจจะไม่ได้งานด้วยสอง มาตรฐานของงานความปลอดภัยก็อาจจะต่ำลงด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็คือมาแสดงพลังนะเจตจำนงที่เราจะขอคัดค้านกฎกระทรวงในเรื่องของการมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะคะ ตัวร่างตัวนี้นะคะ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจริงๆเลยนะคะก็คือเกิดกับนิสิตลูกศิษย์ของเรานะคะ ที่กำลังจะจบออกไปเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพนะคะ ซึ่งแน่ๆเลยเขาอาจจะหางานได้ยากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนอกเหนือจากการที่เราเห็นเห็นผลกระทบในวงในวงแคบจากการที่เขาเป็นลูกศิษย์ที่สำคัญเลยคือในเรื่องของความปลอดภัยระดับประเทศนะคะ ซึ่งเรามองว่าถ้าเกิด ร่างตัวนี้ประกาศออกไปแล้วเนี่ย มาตรฐานของความปลอดภัยในประเทศเราเนี่ยมันอาจจะลดลงเนื่องจากว่าสถานประกอบการไม่ ไม่ไม่ยอมนะคะที่จะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยที่จบสายตรงมีความเชี่ยวชาญมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายมันอาจจะหย่อนยานลงไปอะค่ะเราเลยคิดว่ามันควรที่จะจริงๆมันควรจะเป็นแรงกระเพื่อมไม่ใช่จากแค่เราอยากให้วงกว้างเห็นถึงผลกระทบอันนี้ด้วยนะคะมามาร่วมกันคัดค้านกับพวกเราค่ะท่านก็ให้ข้อข้อคิดเห็นที่ดีนะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยท่านเห็นด้วยในการที่ทางเรานะคะจะคัดค้านด้วยส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยทางสถาบันการศึกษาเองกับทาง สวัสดิการและแรงงานของทุกๆจังหวัดนะคะเรามีการทำงานประสานกันอยู่แล้วนะคะในส่วนของงานความปลอดภัยอาชีวนามัยเพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะสิ่งที่ได้ก็คือสุขภาพอนามัยสวัสดิภาพของคนงานนั่นเองอะค่ะคือเรามาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะท่านก็เลยเห็นไปในแนวทางเดียวกันค่ะ